มานะครับ
ไอ้ดำนะไอ้ดำ
คิดว่าน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนตาย
รอบนี้ตาม full time นะพี่มนัสนำ พี่มนัสมีโล่
ไม่ ปิงกูปิง
เออว่ะ
ไอ้ก่อนตายแน่ตอนนี้ รับรอง
ระวังคนหลังเคาน์เตอร์ด้วย
Put your hands up and get on the ground. Police.
หลังเคาน์เตอร์มีคน
แล้วมันอาจจะมีคนเปิดประตูมานะมันต้องมีคนหนึ่งอะประตูอะ ไปจับเลยเดี๋ยวดูประตูนี้ให้อยู่
เดี๋ยวผมจับเอง
จับให้
โอเค
พร้อมยังพี่เป้
เลยเข้าประตูไปเลยไปเคลียร์ประตูเข้าไปเคลียร์ประตูเลยก๊อต
ผมล็อก
Copy entry team. Notifying trailers.
เคลียร์เลยแล้วจะวนไปเจอกับพวกไอ้เป้
พี่เป้ถอยพอ
โอเคแจมแจม
เอาดิ
จะปิดครับ
กำลังตามไปกำลังตามไป
TOC to entry team.
เคลียร์
Turn around slowly. Stay here.
ปืน report
I've seen people getting robbed in broad daylight.
ขวามีประตูพี่
Lead to TOC. We have a civilian in custody.
เดี๋ยวพี่
ขวาห้องน้ำไปเคลียร์ห้องน้ำเข้าห้องน้ำไป
ต่อก่อน
ไปดู
เคลียร์
เยี่ยม เปิดไปน่าจะมีตัวด้านขวาด้านซ้าย
เดี๋ยวใจเย็นส่องก่อนส่องก่อนเดี๋ยวกูส่องเองเดี๋ยวเพิ่งเอ้าแม่งปักระเบิดเฉย มึงทีมเดียวกัน
ไม่บอกเรา
ซ้ายขวาเลยนะระวัง
ที่โดนระเบิดตายหนึ่ง
กูเช็คขวาอยู่
ฮะ
เก็บปืนด้วยครับเก็บปืนด้วย
ตายแล้วมึงลุกขึ้นมาได้ไง
ไม่ตายมันสลบ
Don't move.
ไป
Stay put.
มึงดูรูปไอคอนมันด้วยถ้ามันเป็นแบบ
มันเป็นหัวกะโหลกพี่เมื่อกี้
Entry team to TOC. We have a civilian in our custody.
ไปด้านขวาไปด้านขวาไปเจอเพื่อนด้านขวา
Move on.
ผลักกันนะกูผลักกันนะ
มีนะ เพื่อน ระวังบันไดข้างบนหัวนะ
อันนี้ใครวะเนี่ย
ผม
ไอ้ก๊อตเล็กประตูขวาเล็กประตูขวา
ไปอ๋อจัดไป
ได้
พี่จะออกไปซ้าย
ลูกซองยิงระยะนี้เลย
อ๋อไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตนี่หว่าเกือบกี้กูยิงไอ้กอนไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งไม่ตลกไม่ตาย
ระวังในประตูซ้ายก่อน
TOC to entry team.
ก๊อตพี่ว่าเราไปทางนี้ดีกว่า
EMTs and trailers are standing by.
เฮ้ย เราไม่ขึ้นข้างบนกันเหรอ โอ้โหมึง
แล้วตกใจไอตัวนี้กูตกใจไอตัวนี้จริง
มึงเอาระเบิดไปเก็บได้ไหม
เปิดแรง
แม่งอะ
ๆระเบิดภูเขาเผากระท่อมที่ผายไอตัวเนี้ย
กูนี่อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ไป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 เลยไปเลยก๊อตเช็คประตูไปหลัง
หลังหลัง
เอาเยอะเหรอเอาเยอะเหรอเอาเยอะเหรอ
เชี่ยหลังอีกพี่โดนแขน
โอ้วิ่งมาแล้ว
ไอ้ด้านไหนมี
เหี้ยแล้วกูเป็นเหี้ย
TOC to element.
เออ
Copy.
ข้างหลังมันจะเป็นยัดเราใช่ไหม
Hands on your head! Do it on the ground! Get down now! Police, get your hands up! Police, hands up! And put your hands up! Hands up now! Move it!
เส้น
ทางลง
ไปลงลงลงอาจจะมีตัวหนึ่ง
Stay quiet.
ได้ตัวประกันคนไอ้ได้ผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง
Entry team to TOC. Suspect in custody.
ทุบไปทุบไม่ต้องระเบิดระเบิดหมด
ทุบอยู่พี่เมื่อกี้ทุบมืด
Keep it up.
ไอ้ก๊อตอยู่ไหนนี่
อยู่ห้องสแกนพี่
แม่งสึก
This is TOC.
แม่งสึกอยู่หลังประตูอีกนะ
Great work.
เล็งทางขวาแม่งอยู่หลังประตู
เนี่ยเจอแบบนี้ถ้ามันระเบิดเข้ามามันตายเลยพี่ ไม่ตายก็สลบอ่ะ
เคลียร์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 ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้กระจกกันกระสุนยิง
แล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ย
TOC to element.
หัวปัก
Copy. Move on.
ปวดปะ
เอาประตูนี้อะไร
เราไปข้างล่างครับไปข้างล่าง
ห้องน้ำเคลียร์ฝั่งเราเคลียร์ปะไอ้ก๊อต
เคลียร์เคลียร์พี่
อันนั้นทางกลับแต่อาจจะมีตัวอ้อมมาดูก็ดี
เฮ้ยอ่ะไอ้ที่ประตูก็ไม่ล็อก
มึงอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ปีกซ้ายกำลังจะออกไปข้างนอก
ปีกซ้าย
อยู่ทางเดิมทางเดิมอ่ะกำลังจะไปทางปีกขวา
ไอ้ฝั่งนี้มัน
ตอนนี้มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ยิงพี่
เออว่ะข้างหลัง
ตอนนี้มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ข้างในโรงงาน
ข้างนอกแล้วพี่
กูอยู่ในโรงงาน
ที่มันมี conveyor ข้างในมี ซ้ายมือไอ้ก๊อต
กูได้ยินเสียงมึงแล้วกำลังวิ่งไป support
ขวามือขวามือขวามือ ขวามือซ้ายมือมีหมดเลยไอ้ก๊อตลงมา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อันแรก
ตายหนึ่ง
Copy, entry team. Proceed with mission.
ไอ้ก๊อตไอ้เหี้ยแต่ตัวกูแดงหมดแล้ว
ถอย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 
โคตรระเบิด
Put your hands up! Hands up above your head! Hands up!
ไอ้เหี้ยแปด3 เม็ดอ่ะมึงไม่ตายก็เรื่องของมึงดิเอาดิ
Put your hands up!
นี่มันเกมหน่วยสวัสดิ์หรือเกมแบบแนวทหาร
Lead the TOC.
พร้อมใจกันปาแฟลช
ไอ้เหี้ยแปด3 เม็ดอ่ะ
Down on the ground! Move! Relax.
Tag 'em and keep moving.
ตบหัวแม่ง
TOC to entry team.
TOC. Suspect standing by for transportation.
ไอ้ยี่เดิน เต็มเลยเดินลงมา
ออกทางขวาไงวะ
โคตรวุ่นวายเลยเหี้ยสี่คนเนี่ย
ไอ้เหี้ยควักเป็ดพร้อมกันสี่ลูกไอ้ยี่ลูก
มาทางขวาทุกคนตามมา อันนี้เคลียร์ไปแล้วเหรอ
เหลือใครอ่ะ
ข้างนอกเคลียร์ยังไง
ข้างนอกยังไม่ได้เคลียร์เลย
แล้วประตู
ไปเคลียร์ศัตรูศัตรูยังเหลือนะ
จะมีอะไรมาสู้
ประตูนี้มันเปิดได้ไง
เอาผมได้อะพี่
แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยเฮ้ยเนี่ยศัตรูอยู่ฝั่งนี้
เคลียร์ร้านค้าแล้วร้านค้าข้างนอก
ล้มล้มล้ม
ดาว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  reload
TOC to entry team.
TOC. Suspect is down but breathing.
ล็อกมันด้วยล็อกมันด้วยไอตัวร้องอ่ะมันไม่ตาย
EMTs and trailers are standing by.
นี่ไงอดัมมองทิ้ง
มึงร้องอะไรแม่ง
เฮ้ยอดัมตายแล้วเหรอ
ตายก็ตัวที่พี่ยิง
อ๋อจบแล้วเอ้ยยังไม่จบ เหลือศัตรูอีกเหลือศัตรูอีก มึงน่าจะยิงน็อกแล้วมึงไม่ได้ล็อกมันอะถ้าอย่างเงี้ยนี่ไงสวย
โอ้โหเหี้ย
จอบ
เก็บหลักฐานด้วย
เลย
S ไปเลย
This is TOC. Affirmative entry team.
โอ้แขนขาด
ไอ้เหี้ย
หัวขาดได้ปะ
Excellent work.
โอ้ยเหี้ยหน้าเละเลยว่ะโอ้
Report to center for debrief.
อย่างโหด โอ้รอบนี้รอไปตั้ง8 นาที
soft object
ไม่ได้เก็บเลย
หายไปไหนวะ
soft object มัน soft object มันคืออะไรวะ
object รองอะพี่
เราควรดูภารกิจเราก่อนนะว่าเราควรทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดินไปทำเรียบร้อยครบจบ
เดี๋ยวหยอดกาแฟแดกก่อน
เหี้ยกาแฟเด็ก
มันจะได้อะไรออกมา
มันก็ได้กาแฟไปยิงเห็นแก้วกาแฟพี่เป้อยู่
แล้วมันยังไงต่อ
เฮ้ยด่านนี้แหละสนุกอยู่ชอบ
อย่าเพิ่งกดกาแฟอยู่
<laughs> คือมันก็เหมือนว่างอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยได้กาแฟว่ะ
หรือให้ได้ฝึกงานทำวะหรือให้ได้ฝึกงานทำวะ
ไหนไหนขอลองบ้างดิ
มันจะต้องมีด้วยเหรอเนี้ยถามจริงเกมเนี้ย
อ่ะไม่เห็นยอดเหรียญได้เลยพี่เป้
มึงต้องหยอดตาม step มันอ่ะมึงกดแล้วก็หยอดเหรียญแล้วก็กดข้างล่างให้แก้วออกมา
คือเหมือนคนทำเกมมันว่างมากอ่ะ
แล้วก็ให้แก้วออกมา กดให้แก้วออกมา เออ แล้วก็กดซ้ายมือเห็นปะที่มันกดเติมกาแฟเออ
<laughs>
แล้วก็กดปิดฝาแล้วก็กด F เอามาดื่มเอามึงสั่งชาไทยใช่ไหมเนี่ยสีน้ำสีส้มเลย
กาแฟพี่
ชาไทย
ไอ้เหี้ยชาไทยเมื่อกี้ชาไทยชัด
เฮ้ยกูสั่งกาแฟเอ้ยไหนลองกินทีดิลองกินที
ๆกินทีอ่ะกินทีอ่ะดูมันดิ
<laughs>
เออเดี๋ยวขอดูมันก่อนไอ้ก๊อตแป๊บนึง
ดูชาเขียวดูชาเขียว เขียวเปล่า
เออเขียวจริงว่ะ
เดี๋ยวดิ
เขียวจริงว่ะ แสดงว่าเมื่อกี้มึงสั่งชาไทยเว้ย
วันนี้เลย
<laughs>